สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาไปรีวิว ท่อ JP Racing นะฮะซึ่งเป็น ท่อเดิมผ่านะฮะของ CB650R นะฮะ มันเป็นยังไงฮะไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตยืมรั้วหน้าบ้านนะ <laughs> ก็ นี่เจ้าของรถฮะชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมนายอภิสิทธิ์คนเดิม
อภิสิทธิ์คนเดิมเพิ่มเติมคือชื่อการนะครับ
ใช่ครับ พอดีว่าไป
ก็
ช่วงที่ผ่านมาแบบผมขี่ท่อ Razor ไปนาน ท่อ Razor ที่เคยอัดคลิปไปก่อนหน้านี้
ครับ
แล้วรู้สึกว่ามันเสียงดังเกิน ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้เสียงท่อมันเบาลง ก็เลยมีท่อเดิมอยู่ก็เลยเอาท่อเดิมไปผ่า
เด็ดเค
ที่สำนัก JP Racing ครับ
ไปที่ JP Racing เลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ได้ตัวนี้กลับมาซึ่งคุณภาพก็โอเคถูกใจ
ถูกใจถือว่าถูกใจเลย
ใช่ถูกใจเพราะว่ามันเป็นตัวลองใส่ที่นี่ก็ได้
พูดดังๆนิดนึง
ก็คือท่อที่ไปทำมาเนี่ยเขาจะเอาท่อเดิมเราไปเปลี่ยนฝาตรงนี้ใหม่
ครับ
ไปยิงไปพ่นสีดำแล้วก็ติดตัวไทเทเนียมเพจตรงนี้เป็นของแบรนด์ร้าน
ไทเทเนียมเพจนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ข้างในเขาจะเปลี่ยนตัวไส้ออกหมดเลยเขาจะถอด catalytic ออกแล้วก็ทำไอใยแก้วอัดใหม่ให้หมดเลย
อืม
แล้วมันก็จะเสียงมันก็จะ ดังจากท่อเดิมมานิดนึงแต่ก็ยังไม่ถึงกับลั่นเท่าพวกท่อ
อืม
racing ทั่วไปครับ
ครับผม
การขับขี่ก็คือ ดีกว่าเดิมมาก
ดีกว่าเดิมมาก
เพราะว่าท่อ racing เดิมพวกท่อไอ้ Razor ครับ เวลาขี่ไปเนี่ยมันต้นมันจะไม่ค่อยมาแต่ว่าปลายมันจะไหลดี
อืม
ช่วงเกียร์4เกียร์5เกียร์6เนี่ย จะไหลดีมากแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นท่อนี้ปุ๊บ
อืม
รู้สึกว่า torque มันกลับมาพวกเกียร์1เกียร์2เกียร์3
ก็คือได้แรงต้นกลับมานะครับ
ใช่ต้นมันกลับมา
ก็ ลองฟังเสียงนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตใช้เสียงด้วยฮะแถวนี้ เสียงเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สักหน่อยสักหน่อย ก็ประมาณนี้นะฮะเกรงใจ คนในละแวกบ้านนะ
ก็คือ ความรู้สึกที่ขี่ท่อ Razor เมื่อก่อน มัน เรียกว่าอะไร เวลารอบต้นอย่างเงี้ย มันจะเสียงดังเกินแล้วเวลาบิดออกเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะมันเสียงมันจะดังมาก แต่ผมอยากได้ความรู้สึกที่มันยังได้ยินเสียงสี่สูบอยู่
อือฮึ
แต่ไม่ถึงต้องดังขนาดนั้นก็เลยเลือกท่อผ่านี่แหละผมว่าโอเค
อืม
เพราะว่า พอไปขี่ จริงๆอ่ะ รู้สึกว่า อันเนี้ยถูกใจเพราะว่าเขาก็ยังได้ยินเสียงเราอยู่นะมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นที่แบบ
อือฮึ
ดังลั่นซอยอะไรเงี้ย
อืม
ผมชอบแบบพอดีพอดีแบบนี้ ดีแล้ว
นี่ครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะสำหรับ เพื่อนผมนะก็ใช้ท่อ Razor นะฮะของ Honda ที่แถมให้มาจากศูนย์นะ เป็นท่อกระป๋องนะครับ ท่อทรงกระป๋องก็เสียงจะลั่นๆคล้ายๆพวกไดโว่อะไรเงี้ยฮะ ก็ มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะเพื่อนๆแบบว่า ชอบต้นชอบปลายชอบเสียงชอบความติดมือนะก็เลย ก็มีเหตุผลต่างกันนะฮะสำหรับแต่ละคนไป ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆวันนี้สำหรับท่อ JP เดิมผ่านะนี่หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ก็ดูกลมกลืนกับรถดีฮะ
ใช่ครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือผมจะแต่งรถโทนสีดำแต่ถ้าไอ้ Razor มันเป็นออกสีรุ้งไทเทอะ
สีรุ้งไทเท
ก็เลยแบบอยากให้มันเข้ากับรถก็เลยเอาเนี้ยสีดำเข้ากับรถพอดี
อ๋อ
แจ๋วเลย
นี่ฮะคุมโทนไปฮะ ถ้าท่อเป็นไทเทมันก็จะสีโดดๆนะฮะตรงนี้
ใช่ แล้วก็พวกของแถวๆนี้ก็จะ เปลี่ยนออกใหม่เพราะอันนี้มันก็ไม่ใช่ของเดิมถ้าของเดิมมันก็จะเป็นสีเงินเงินหน่อยอันนี้ก็เปลี่ยนโทนให้มันดูมืดๆให้ดูเนียนๆเข้ากับรถก็โอเคสวยดี
ถือว่ารอจัดนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ